สวัสดีครับ
สวัสดีครับรายการ Soupper Sub นะครับ รายการที่จะนำสาระดีๆเกี่ยวกับวงการฟุตบอลและของสะสมมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับ พี่ซุปครับที่มาที่ไปของการทำรายการของเรานี้คืออะไรครับ
รายการนี้ Super Sub แน่นอนมาจากชื่อข้าพเจ้าอยู่แล้วชื่อซุปนะครับผมแล้วก็คำว่า super sub มันก็ในเชิงฟุตบอลมันก็คือตัวสำรองที่เปลี่ยนลงมาแล้วมีผลกับเกม ถ้า thinking behind ว่ารายการมาจากไหนอ่ะแน่นอน หนึ่ง ชอบดูฟุตบอล แต่ว่าถ้าคนที่อยู่ในวงการการ์ดบอลเมืองไทยอย่างเงี้ยน่าจะรู้จักข้าพเจ้าอยู่บ้างก็คือเป็นคนที่ชอบสะสมไม่ว่าจะเป็นเสื้อรูปลายเซ็นการ์ดฟุตบอล มันก็เลยเป็นที่มาว่าเอ๊ะมาลองทำรายการเพื่อ หนึ่ง ให้ความรู้เกี่ยวกับการ์ดฟุตบอลเพราะฉะนั้นรายการมันก็จะมีทั้งพูดคุยกับฟุตบอลทั้งให้ความรู้กับอัปเดตข่าวสารของพวกการ์ดฟุตบอลต่างๆเหมือนที่ตั้งโชว์อยู่เนี่ยแหละครับ
วันนี้เรามาคุยเกี่ยวกับเรื่องโควิดกับวงการฟุตบอลกันดีกว่าพี่ซุปช่วงนี้กำลังแรงเลย
เอ้ยอยากรู้เรื่องอะไรอ่ะ
อยากรู้ในมุมของพวกนักเตะคนดูอะไรพวกเนี้ยครับพี่ซุปมีทัศนะหรืออะไรมานำเสนอไหมครับ
โควิดกับฟุตบอลที่รู้กันฟุตบอลเนี่ยเป็นกีฬาที่คนดูเยอะสุดในโลกแล้วก็มักจะพูดกันเสมอว่าฟุตบอลเนี่ยมันคือ the beautiful game ต้องมีนักเตะต้องมีคนเชียร์ถ้าบิดถามพี่นะว่าในมุมมองที่เกี่ยวโควิดเนี่ยน่าจะแบ่งเป็นว่าในมุมมองของในส่วนของพวกแฟนคลับคนดูอย่างเรามุมมองนักเตะหรือแม้กระทั่งมุมมองสโมสรและยุคสมัยนี้ที่หนีไม่ได้มันก็คงไปในส่วนของมุมมองของพวก broadcaster คนถ่ายทอดผู้ให้บริการมากกว่าเออถูกต้องเพราะนั้นนะมันน่าจะมีสี่มุมมองซึ่งมันก็ยืนคนละจุดอ่ะมันก็อยู่ที่ว่าจะไปใน way ไหนแต่ว่าคือถ้าไม่มีสี่อย่างเนี่ยมันก็รวมกันเป็น The Beautiful Game หรือว่าฟุตบอลที่เราชอบดูไม่ได้อันแรกเลยสงสารคนดูก่อนดีกว่าสงสารคนดูคืออะไรลิเวอร์พูลแชมป์แรกในรอบสามสิบปียิงแล้วมีคนชวนผมด้วยหลายคนเลยที่จะซื้อตั๋วเข้าไปดูแมตช์สุดท้ายที่แอนฟิลด์กะว่าโอ้โหชูถ้วยสนุกสนานเฮฮาแน่นอนทีนี้ค่าตั๋วมันพุ่งไปเป็นแสนเลยอะ refund ได้ไหมได้อยู่แล้วแหละแต่มันได้แค่ face value ของตั๋วนี่หว่าเพราะนั้นคนที่จองที่พักไปแล้วคนที่ซื้อตั๋วเครื่องบินไปแล้วคนที่ซื้อตั๋วไม่เรียกว่าตั๋วผีอะซื้อแบบว่าตลาดรองอะซื้อเป็นแสนนะทำไงตอนนี้ทำไงอะ
มีนายหน้า ทำใจ
ได้เงินคืนค่าตั๋ว ห้าพัน ก็เข้าเนื้อไป เก้าหมื่นห้าพัน คนดูเซ็งแน่นอนอย่างเราอ่ะที่ดูบอลอ่ะไม่ได้มีบอลดูมาชาติหนึ่งนะตอนนี้เพิ่งมีเยอรมันกลับมาเตะล่าสุดดูนะดูถ่ายทอดดอร์ทมุนด์กับบาเยิร์นดูแห้งๆไงไม่รู้อ่ะไม่มีคนดูไม่รู้บิดได้ดูบ้างไหมบอลช่วงนี้
ดูอยู่ครับ
แล้วมันแบบตลกนิดนึงว่าได้ดูไหมนักเตะแบบวิ่งไปแล้วแบบ
มัน เหมือนขาดสีสันเหมือนดูไม่สนุกเหมือนแต่ก่อนแล้ว
คือสมัยก่อนเวลาดูถ่ายทอดบอลเยอรมันโดยเฉพาะดอร์ทมุนด์เนี่ยโอ้โห Yellow Wall ข้างหลังของโกดอร์ทมุนด์เนี่ยยิ่งกว่าแอนฟิลด์อีกอะคือใครมาเล่นแม่งต้องกลัวตอนนี้คือแบบหงอยมากอะสนามเงียบเงียบบอลไม่มีคนดูไม่รู้ดิผมว่ามันไม่ใช่ฟุตบอลอะมันเหมือนซ้อมมันไม่ใช่การแข่งคือให้โอกาสนะพยายามดูบอลอย่างคือตอนนี้บอลอังกฤษยังไม่เตะบอลสเปนยังไม่เตะแต่ก็ใกล้แล้วแหละแต่คิดว่าบรรยากาศก็ไม่น่าจะต่างกันอะมันดูหงอยว่ะ
แล้วอย่างนี้มันจะมีผลต่อสภาพจิตใจนักเตะไหม
นักเตะเหรอคือเท่าที่อ่านข่าวคือนักเตะมันก็กลัวติดโรคก็มีที่ง่อยสุดเลยเนี่ยซึ่งอบินน่าจะเห็นมากคือเวลายิงเข้าถ้าดีใจโคตรวีคเลยเคยเห็นไหมใช้ได้แต่ศอกเอาศอกเอาศอกชนกันตลอดเวลา
แต่ผมเห็นบางทีมก็มีพยายามแบบวิ่งเข้าไปมุมธงแต่มันดูไม่ธรรมชาติอ่ะพี่ซุป
ก็ไม่ได้ ผมบอกว่าไม่มีคนน่ะล่าสุดแล้วเนี่ยดูขอขออ้างอีกถึงดอร์ทมุนด์กับบาเยิร์นแล้วกันคิมิชิงเข้านำหนึ่งศูนย์เห็นเลยถ้าใครได้ดูถ่ายทอดเนี่ยวิ่งไปเลยที่มุมธงเหมือนที่บินบอกเลยสไลด์ไปด้วยแล้วปรากฏว่าอาจจะนึกขึ้นได้มั้งที่ไม่มีคนดูอ่ะมันเลยหันกลับมาหาเพื่อนฝูงที่กำลังวิ่งตามมา คือแบบนึกออกไหมแล้วอย่างนี้ถ้าอยากรู้ว่าอย่างนี้สมมติว่านักเตะยิงเข้าอ่ะมันจะมีไหมว่าที่แบบจูบโลโก้หรือแบบว่าดึงโลโก้ไม่มีใครให้ดูแล้วนี่หว่า
ไม่มีแล้วถ่ายทอดอย่างเดียว
ใช่ป่ะแต่ว่า อีกหน่อยถ้าดีใจบางท่ามันจะหายไปปะวะเพราะบางท่ามันต้องเล่นกับคนดูนึกออกปะอีกหน่อยก็ไม่มีดิ
ยืนโบกมือขอบคุณแฟน
แต่ว่าถ้าในเชิงนักเตะด้วยอ่ะคือไม่รู้อย่างเช่นในขณะห้ามจับมือคือห้ามถ่มน้ำลายโอเคเห็นด้วยนะเพราะมันก็ไม่เห็นเคยเข้าใจว่าทำไมต้องถ่มน้ำลายห้ามจับมือมันก็ดูแบบเออเอาเรื่องของความแฟร์ออกไปหน่อยนึงแต่ก็โอเคนะไม่มีคนดูนะนักเตะคงเซ็งอ่ะ
มันจะไม่มีพลังแฝงอะผมว่า
ไม่มีฮึดอย่างเงี้ยสมมติเล่นลิเวอร์พูลเล่นอยู่แอนฟิลด์อย่างเงี้ยโอ้โหไม่มีคนร้องเพลงให้ฟังไม่มีความแบบฮึดอ่ะ
จริงครับ
เหมือนซ้อมเลยอ่ะเดี๋ยวต้องรอดูพรีเมียร์ลีกเตะอีกรอบนึงแต่เท่าที่ดูบุนเดสมาเนี่ยมันแห้งว่ะคือเหมือนที่กลับไปช่วงแรกของรายการเมื่อกี้ที่พูดอ่ะมันไม่ใช่ the beautiful game อ่ะคือถ้าอันนี้มันเป็น new normal แล้วขอไม่เอา new normal ได้ไหมที่บอกว่าตอนนี้แฟนบงแฟนบอลเข้าไม่ได้หรือเข้าได้น้อยหรืออะไรก็แต่ดูแล้วไม่ work อะไรไม่รู้หรือว่าเราอาจจะ old school ว่ะ
อาจจะใช่ก็ได้พี่ฟุกเด็กสมัยใหม่อาจจะชอบ
หรือเรียกทำไมมาอีกหน่อยติดตั้งกล้องซูมเต็มสนามเลยลีกเดนมาร์กก็ทำอยู่นี่หว่าคือทุกคนดูไลฟ์มีหน้าตัวเองอยู่ริมสนามเงี้ยแต่มันไม่ใช่ป่ะคือถ้าไปดูแบบบอลสมัยเก่าเวลาแบบยิงเข้าคนถือสมัยก่อนเคยดูแบบบอลโลก footage เก่าๆเงี้ยถือบงถือเบียร์โอ้เบียร์กระจงกระจายน้ำเนิ้มกระจายเวลายิงเข้าอ่ะแล้วอีกหน่อยคืออะไรอยู่ที่บ้านเห็นแต่หน้าฉันแบบเอ๊ะเข้าแล้วอย่างเงี้ยไม่รู้อ่ะหรืออาจจะยังไม่ชินแต่ว่า hopefully หวังว่ามันจะกลับมาได้เหมือนปกตินะเพราะว่า
ครับผม
นักเตะมันคงไม่อยากมองไปแล้วเห็นแต่จอป่ะวะหรือถ้าในเชิงของ เอฟ ซี Seoul คงไม่อยากเห็นตุ๊กตายางนึกออกไหม
แล้วในแง่ของแบบความฟิตของนักเตะการที่ได้หยุดพักพี่ฟุกมีความเห็นยังไงครับ
น่าจะเหมือนเริ่ม pre-season ใหม่ไหมบางทีมคงได้เปรียบอะอายกตัวอย่างที่คิดว่าน่าจะได้เปรียบสุดเลยคือแมนยูมั้งถามว่าทำไมอะก็ตอนนั้นบรูโน่ ฟาร์นันเดสมันเพิ่งย้ายมานี่หว่าอาจจะยังเล่นไม่เข้าขาตอนนี้มันได้เวลาอีกตั้งเท่าไหร่ในการเข้าระบบแต่ว่าทีมที่กำลังฟอร์มดีจริงๆแล้วจะบอกลิเวอร์พูลเสียเปรียบคงไม่ใช่มั้งเพราะก่อนโควิดลิเวอร์พูลก็ล่อแร่ล่อแร่นะแพ้ไปแมตช์หนึ่งด้วยแล้วก็สมงเสมอแต่ว่ามันก็เหมือนเริ่มใหม่แต่เห็นที่อ่านข่าวกันเขาก็กลัวเรื่องอะไรกลัวเดี๋ยวนักเตะจะเจ็บจะอะไรยังไงซึ่งไม่รู้จริงเท็จอะครับคือผมก็ไม่ได้เป็น expert ในเรื่องของหมอของอะไรนะแต่เห็นว่าอย่างบอลลีกเยอรมันมันก็มีตัวเจ็บเพียบเลยไม่รู้ว่าเกี่ยวข้องกันไหมกับไอ้ตรงเนี้ยความฟงความฟิตและยิ่งมันจะมาเล่นกันถี่ขึ้นด้วยนี่
ถี่มากเลยครับถ้าเราดูตารางอะ
เล่นกันตลอดเวลาเลย
ใช่เช้ากลางวันเย็นแล้วก็นอน
ถ้าอย่างน้อยเรามีอะไรให้ดูนะไม่ได้ดูมานานแล้วบอลเนี่ย
คงหายคิดถึงแล้วนักเตะเนี่ยครับมีใครได้รับผลประโยชน์บ้างไหมฮะจากเรื่องโควิดเรื่องนี้
มีสิวันก่อนเพิ่งอ่านอีกเหมือนกันครับอ่านข่าวเอาที่ไม่เกี่ยวกับบอลอาชีพก่อนดีกว่าซึ่งก็บอลอาชีพแหละบางคนก็ไปเล่นนักเตะอาชีพแต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยโอลิมปิกเลื่อนโควิดอย่างเงี้ยหลายคนก็นึกออกว่าอาจจะติดทีมที่ได้ไปเล่นโอเคแต่ว่าไอโอลิมปิกเขาเลื่อนอายุให้แล้วว่าเตะปีหน้าก็ขยับปีนึงเห็นว่าจะขยับปีนึงนะเพราะว่าการไปเล่นโอลิมปิกน่าจะเป็นความฝันของหลายคนป่ะคือมันอาจจะไม่ใช่แค่ฟุตบอลอย่างเดียวแหละแม้กระทั่งนักกีฬาทีมชาติไทยหลายคนอย่างเงี้ยคือถ้าเลื่อนโอเคยังได้ไปแข่ง peak performance อาจจะไม่ใช่แล้วเพราะว่าตอนแรกทำตัว peak ไปแล้วแต่เลื่อนไปปีหนึ่งก็โอเคแต่ว่าถ้ามันยกเลิกเลยแล้วเจอกันใหม่ฝรั่งเศสนี่ฝันสลายนะไม่ได้พูดในเชิงว่าแบบได้เงินเพราะได้เหรียญอะไรแล้วแต่ว่าแค่การเป็นที่เขาเรียกว่าเป็นโอลิมเปียนเนี่ยมันไม่ใช่ทุกคนที่เป็นได้คนนักบอลก็เหมือนกันอ่ะหลายคนที่ติดชัวร์ปีหน้าก็ต้องวัดกันอีกซีซั่นหนึ่งบ้าง
ครับ อาจจะเจ็บ
ยูโรก็เหมือนกันอ่ะยูโรก็เลื่อนอย่างเงี้ยปีนึงเต็มๆอ่ะอะไรก็เกิดขึ้นได้ถามว่าได้ผลประโยชน์ไหมเห็นชัดเลยทีมชาติอังกฤษไงก่อนอันนี้ทั้งเคนทั้งแรชฟอร์ดมันเจ็บบรูโน่ซีซั่นหน้าจะเล่นโคตรเทพเลยนึกออกไหมก็อังกฤษก็ได้ผลประโยชน์
ครับ
แม้กระทั่งตัวเยอรมันอย่างกองหลังอย่างนิโคลัสโซเล่อย่างเงี้ยเจ็บตอนแรกจะไม่ได้เล่น อันนี้ก็น่าจะได้เล่นแล้วกลับมาทันอิตาลีที่ซานิโอโลเจ็บไปอย่างเงี้ยมีอีกตั้งปีหนึ่งให้เรียกความฟิต แต่มันก็มีตัวที่แบบโอ้โหฟอร์มกำลังมาดีเลยโดนเรียกชัวร์แล้วอีกสมมติซีซั่นหน้าบูทำไงวะถ้าเป็นคนไทยก็แล้วแต่ดวงอะนะมันก็มีทั้งคนได้เปรียบเสียเปรียบ
และในด้านเสียเปรียบเหรอครับพี่ซุปมีความเห็นว่ายังไง
สวย
อย่างเดียวเลยเหรอครับ
ไม่มันก็มันเลื่อนไปปีนึงอะอะไรมันก็เกิดขึ้นแต่ว่าโอเคแน่นอนในในเชิงของสโมสรเราก็เห็นกันอยู่แล้วว่าลดค่านงค่าเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอย่างว่าตรงนี้คนมันก็อาจจะไม่สงสารมากเพราะส่วนหนึ่งนักบอลมันได้ค่าเตะค่าเหนื่อย
ถ้าเหนื่อย
เยอะอยู่แล้ว แต่ว่ามันก็มีการลดค่าเหนื่อยบ้าง แต่ว่าสิ่งที่เราเห็นแน่นอนที่ทุกคนพูดหมดก็คือว่าไอ้ transfer window หน้าน่าจะเป็นในเชิงของการ loan เยอะยืมตัวเยอะแลกกันซะส่วนใหญ่เพราะตังค์ไม่มีนี่หว่าตังค์ไม่มีบางสโมสรอย่างเขาบอกเลยว่าอย่างดอร์ทมุนด์อาจจะโชคดี
และแลกเปลี่ยน
เพราะว่าจากตอนแรกที่มีคนซื้อซานโชชัวร์เงี้ยจะมีใครมีตังค์ซื้อซานโชไหมตอนแรกบอกมาดริดจะซื้อฮาลานจะมีตังค์ซื้อฮาลานไหมซึ่งอาจจะทำให้ดอร์ทมุนด์สามารถ keep ทีมไว้ได้อีกหนึ่งฤดูป่ะถูกไหมเพราะว่าหลายทีมมันก็ไม่มีตังค์มันก็จะหันไปหายืมตัวกันแลกเปลี่ยนนักเตะ
อย่างน้อยฤดูกาล ครับผม แล้วในแง่ของการบริหารทีมของแต่ละสโมสรล่ะครับพี่ซุป
เกี่ยวกับโควิดใช่ไหม
ใช่เลย
น่าจะคล้ายเรามากที่เรามาทำรายการพวกนี้เพราะเราเป็นอีเวนต์แล้วเราก็ว่าง <laughs> ไม่คืออันนี้น่าจะเป็น common knowledge ความรู้อยู่แล้วล่ะครับว่าหลายสโมสรมีปัญหาว่าเอางี้นะถามว่าสงสารสโมสรไหมไม่สงสารหรอกน่าจะสงสารคนทำงานที่ไม่ใช่นักบอลมากกว่าที่เราเห็นข่าวว่าโดนปลดโดนลดโดนอะไรอย่างเงี้ยหรือแม้กระทั่งพวกพาร์ทไทม์ที่แบบว่าเวลามาเวลามี match day ที่ตอนนี้ไม่มีงานเพราะไม่มี match day นี่หว่านึกออกไหมไม่มีคนตรวจตั๋วไม่มีคนเช็คนู่นเช็คเนี่ยบางคนมันน่าจะลำบากเยอะแต่ว่าคลับมันก็เหมือนที่เราคุยกันเมื่อกี้ว่าคือไม่มีตังค์อ่ะตอนนี้มันก็ดิ้นรนคือตอนนี้ข่าวมันก็มั่วหมดแล้วว่าหลายสโมสรจะต้องเจ๊งจะต้องอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าให้เดานะพี่ว่าหลายคนก็คงมองว่าฟุตบอลมันเป็นอะไรที่แบบก่อนหน้านี้เงินมันอู้ฟู่มากอะเพราะนั้นความสงสารมันอาจจะน้อยกว่าที่แบบขับแย่
ครับผม
ในเชิงคนดูอะมันก็เหมือนที่บอกว่าทุกทีมอะทุกทีมที่เราเชียร์ก็ให้ต้องซื้อตัวดังๆซื้ออะไรงวดนี้มันก็จะเป็นแบบแลกตัวง่ายๆหน่อยไหมอะไรอย่างเงี้ย squad player อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
ดันดาวรุ่ง
แต่ว่าสโมสรเองมันก็แย่ก็เข้าใจได้ไม่มีคนเข้ามาดูไม่มีค่าตั๋วค่าถ่ายทอดไม่รู้ตกลงกันยังไงอะไรยังไงบ้างมั่วไปหมดสุดท้าย
ครับ
end of the day แม่งก็เรื่องเงินเหมือนเดิม ไม่ว่าจะธุรกิจไหน ซึ่งเราจะไม่เข้าไปประเด็นนี้เพราะเดี๋ยวเราจะมีปัญหาในการทำรายการเรานะครับ
เห็นเมื่อกี้พี่ซุปพูดถึงเรื่องการถ่ายทอดนะครับพี่ซุปแล้วในมุมของผู้ให้บริการพี่ซุปว่ายังไงใช่ครับ
พวก broadcaster ก็เมื่อกี้เราก็touch on เรื่องเงิน คือเขาก็เสียรายได้เหมือนกันแหละเขาถ่ายทอดไม่ได้ มันก็นึกออกไหมเดาว่าอย่างแม้กระทั่งคนไทยคนที่สมัคร subscription อะไรอย่างเงี้ยมันก็คงลดลง คือเห็นหลายข่าวมันก็แบบบีบกันไปบีบมาเถียงกันเรื่องเงิน เห็นอย่างของอังกฤษก็จะมีประเด็นว่าตอนแรกจะอะไรนะ ให้ผู้จัดการติดไมค์บ้าง ให้มีสัมภาษณ์นักเตะระหว่างพักครึ่งบ้างซึ่งมันไม่ make sense แหละ คือถ้าทุกคนมันยอมคนละนิดคนละหน่อยอ่ะมันก็คงเดินไปได้ แต่ว่าเราเองก็เป็นคนนอกนะเราก็ไม่รู้ว่าเขาตกลงกันสุดท้ายจบยังไง แต่ว่าคือตอนนี้ทุกคนมันก็เคลมหมดแล้วว่าขาดรายได้ขาดรายได้นึกออกป่ะแต่ว่ามันก็พูดยากอะนะว่าถ้าสุดท้ายแล้วกลับมาเตะถ่ายทอดได้
ครับ
มีคนดูสุดท้ายโอเคมันคงมีบางอย่างที่เป็น new normal แหละ แต่ว่า end of the day ไม่มีใครชอบฟุตบอลบ้างอะไม่มีใครอยากดูอะไม่เกี่ยวกับการพนันด้วย just การดูบอลสมมติคนเชียร์ลิเวอร์พูลคนเชียร์เรอัลมาดริดอะมันก็คืออยากดูทีมที่เราเชียร์ถูกไหม
แล้วมันจะมีผลต่อฤดูกาลหน้าไหมพี่ซุป
ฤดูกาลหน้า
ใช่เลย
เหมือนที่เมื่อกี้เราพูดไปส่วนหนึ่งแหละก็คือว่าซื้อขายนักเตะคงน้อย พวก Record Transfer น่าจะน้อย แล้วก็เหมือนที่ผมพูดในช่วงแรกเลยหวังว่ามันคงไม่ใช่ new normal ที่คนดูต้องน้อยลงต้องเว้นระยะห่าง เพราะเหมือนที่บอกมันมันไม่ใช่ beautiful game อ่ะไม่ไม่ใช่บอลที่เรารู้จักกันเหมือนที่บอกหรือว่าเราอาจจะโอสคูก็ได้นะแบบว่าเด็กรุ่นใหม่เขาอาจจะชินกับการหน่อย ดูบอลต้องเว้นสองที่นั่งระหว่างคนเชียร์เชียร์อยู่คนเดียวสมมติไปครอบครัวห้าคนนี่อาจจะใช้ทั้งแถวเลยเพราะต้องเว้นยาวอะไรเงี้ยเหมือนเวลาเราไปกินข้าวสมัยนี้ที่เมืองไทยอ่ะก็ต้องเว้น
หนึ่งเมตร
หนึ่งเมตรถูกไหมเพราะฉะนั้นหวังว่ามันเป็นแค่ระยะสั้นที่แบบว่าสุดท้ายแล้วมันจะกลับมาเหมือนเดิมที่มีกองเชียร์ได้ นักเตะแบบเวลายิงเข้าลองคิดดูดิสมมติยูโรปีหน้าแล้วแบบไม่มีคนดูอ่ะโอ้โหบอลระดับทัวร์นาเมนต์สมมตินึกออกไหมบอลระดับชาติแล้วไม่มีคนดูอย่างเงี้ยมันไม่รู้ดิแต่เหมือนที่พูดเมื่อกี้แหละฮะส่วนหนึ่งเราอาจจะโอสคูเป็นคนที่แก่รู้อายุหมดเลย
หงอยเลย
เด็กรุ่นใหม่เขาอาจจะรู้สึกเฮ้ยมันก็โอเคนี่พี่ดูถ่ายทอดเราไม่รู้ดิรู้สึกว่ามีความรู้สึกว่าส่วนหนึ่งที่ broadcaster เขาก็อ้างคือว่ามีความรู้สึกว่าคนดูอ่ะหรือกองเชียร์ที่อยู่ในสนามอ่ะมันเป็นสีสันให้ฟุตบอลมันเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้มีบรรยากาศในการดูแม้กระทั่งเราดูอยู่ที่บ้านนึกออกไหมมันเป็นที่มาว่าในฐานะแฟนบอลถึงไปสะสมการ์ดสะสมเสื้อสะสมสตั๊ดหรือรูปถ่ายนักเตะก็ส่วนหนึ่งมาจากเราเป็นแฟนบอลที่ดูไง
ประเด็นสุดท้ายเลยครับของวันนี้การลุ้นแชมป์ฤดูกาลหน้าจะเป็นยังไง
ยากมันเป็นเริ่มใหม่หมดอะเพราะว่าคือตอนเนี้ยเท่าที่ดูนะมันต้องดูว่าใครจะฉลาดในการแลกเปลี่ยนตัว squad เรารู้อยู่แล้ว โอเค ปีนี้ลิเวอร์พูลเล่นดีซิตี้เล่นไม่ค่อยดี squad เปลี่ยนไหมซึ่งมันก็จะมีประเด็นว่าซิตี้โดนแบนแชมเปี้ยนลีกนักเตะจะย้ายไหมซึ่งเดี๋ยวคราวหน้าเรามาพูดคุยเรื่องนี้ก็ได้แท็กติกลิเวอร์พูลจะเป็นยังไงแมนยูที่ก่อนมีโควิดก็ซื้อบรูโน่ฟาร์นันเดสนู่นนี่นั่นพ็อกบ้ากลับมาแมนยูอาจจะกลับมาเทพอีกรอบนึงแล้วซึ่งหวังว่าคงไม่แต่ว่ามันก็มีโอกาสนึกออกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องดูอะเอาเงี้ยเอาว่าซีซั่นนี้จบเมื่อไหร่ก่อนดีกว่าแต่ที่สำคัญสุดนะสองแมตช์เนี่ยลิเวอร์พูลแชมป์ชัวร์ถึงแม้ไม่มีคนดูตอนชูถ้วยยังไงก็แชมป์อ่ะโอ้โหเฮนโดนี่ยกถ้วยจนปวดแขนหมดแล้วมั้งปีนี้
ป่านนี้ซ้อมยกอยู่ที่บ้านเลย
ใช่ใช่ใช่เห็นว่าเล่น weight ทุกวันเพื่อที่จะได้ยกถ้วยเยอะๆไงมันเมื่อยเดี๋ยวยกเดี๋ยวแชมป์เดี๋ยวแชมป์
เห็นพี่ทุบสะสมหลายอย่างมากเลยอะครับหนึ่งในนั้นคือการ์ดบอลอะพี่ทุบแนะนำหน่อยสิครับว่าการ์ดบอลคืออะไร
คือการฟุตบอลเนี่ยมันก็ไปอีกเลเวลหนึ่งของการสะสมนั่นแหละเหมือนที่โชว์อยู่ตรงนี้ครับมันก็คือเป็นการ์ดที่มีลายเซ็นนักเตะบ้างมีเสื้อส่วนของเสื้อของนักเตะอะไรอย่างเงี้ยฮะเป็นของที่ทำให้เมื่อกี้เหมือนที่เราคุยกันเรื่องฟุตบอลแหละว่าให้คนเชียร์แฟนบอลคนที่ดูฟุตบอลได้รู้สึกใกล้ชิดนึกออกไหมฮะคือสมัยก่อนเลยแม้กระทั่งสมมติเราเล่นฟีฟ่าอย่างเงี้ยการก่อนที่สมมติมาสะสมการ์ดบอลรู้สึกว่าเฮ้ยมีทีมตัวเองในฟีฟ่าแม่งก็เท่ดีไว้โชว์คนได้อันนี้ก็เป็นเหมือนแบบของอีกชิ้นหนึ่งที่มีไว้สะสมมาคือมันเป็นการ์ดฟุตบอลที่ปกติมันมาในกล่องอยู่แล้วแหละอบิดนึกออกไหมซึ่งการฟุตบอลเองเดี๋ยวแต่ละที่เราทำไปแต่ละ
ครับผม
อี พี อ่ะมันก็จะลงลึกไปเรื่อยๆเหมือนว่าเราจะเริ่มมาพูดคุยว่าการ์ดแต่ละแบบเป็นยังไงมีประเภทไหนบ้าง High End Low End รวมไปถึงที่ตอนนี้คนไทยน่าจะอยากรู้เยอะคือในส่วนของอะไรคือ อาร์ ซี หรือ Rookie Card อะไรน่าสะสมอะไรน่าลงทุนด้วยซึ่งพูดเป็นชั่วโมงก็ไม่จบอยู่แล้วแต่ว่าเหมือนที่โชว์อยู่แล้วฮะมันก็จะมีตั้งแต่ที่ที่บางคนเขาเรียกว่า
ครับผม
on card คือเซ็นบนการ์ดเป็นยังไง ผ้าคืออะไร มันจะมีศัพท์อย่างเช่นแบบ match worn player worn คือเทคนิคมันก็มีระดับหนึ่ง แต่ว่าถ้าเอาแบบภาษาชาวบ้านอะมันคือของสะสม ซึ่งของสะสมนั้นอ่ะมันก็มีหลายแบบหลายแนว อยู่ที่ว่าเราชอบนักเตะคนไหนอ่าเราชอบการ์ดรุ่นไหนในส่วนของดีไซน์ แต่ว่าสิ่งที่ผมจะบอกเสมอคือว่าการ์ดบอลอ่ะมันเป็น
ครับผม
nice to have ไม่ใช่ must have nice to have คืออะไรคือมีก็ดีไม่มีก็ไม่ตาย แต่ว่าคนเราอ่ะมันต้องกิน
ครับ
นึกออกไหมฮะต้องจ่ายค่าโทรศัพท์ค่าไฟ แต่ว่าการ์ดฟุตบอลเนี่ยพูดเสมอว่ามันเป็นสิ่งที่มีตังค์ซื้อก็ค่อยซื้อ มันไม่จำเป็นต้องมีไว้อะสมัยก่อนหลายคนชอบพูดว่าจะเอาแต่นักเตะดังมันก็ไม่ใช่ไงบางทีสมมติอบิดอาจจะชอบแบบ อีกาโลอาจจะไปตามหาการ์ดอีกาโลก็ได้ไม่จำเป็นต้องมีเมสซี่นึกออกไหมฮะแต่ว่าวันนี้ก็มีตัวอย่างระดับหนึ่งมาให้ดูแหละถ้าถ้าถ้าอยากจะดูนะครับว่าสมมติว่าอย่างที่เมื่อกี้พูดว่าในส่วนของ on card
ครับผม
คืออะไรอันนี้มีลายเซ็นเมสซี่ที่เป็น on card เลยจะเห็นว่าเซ็นเซ็นบนการ์ดเลยอย่างเงี้ยทีนี้บอกว่าแล้วถ้าไม่ใช่เซ็นบนการ์ดมันจะเซ็นบนไหนล่ะ มันก็จะเป็นที่เรียกว่าเซ็น on sticker หรือบนสติกเกอร์อ่ะนี่คือหนึ่งตัวอย่างที่เป็น on sticker เห็นไหมฮะมันก็จะเป็นลายเซ็นอยู่บนสติกเกอร์แล้วเอามาแปะบนการ์ด
อันนี้เขาให้นักเตะจริงๆเซ็นใช่ไหมพี่ซุป
ใช่ครับ คือมันมีบริษัทใหญ่ ๆ ที่ค่อนข้างการันตีเหมือนกันแหละว่าลายเซ็นใช่ซึ่งเดี๋ยวคราวหน้าจะมาเล่าให้ฟังว่าไอ้แต่ละบริษัทนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Panini หรือ Topps ว่าข้อดีข้อเสียของแต่ละบริษัทยังไง หรือแม้กระทั่งบริษัทหนึ่งซึ่งมีออฟฟิศอยู่ในไทยด้วย ก็คือ Futera ยกตัวอย่างของ Futera คือเนี่ยอันนี้คือแวนได ของ Futera ซึ่งจะกี่ อี พี ข้าพเจ้าก็โชว์แน่นอน เพราะว่าเป็นทีมรัก มันจะมีบางอย่างที่เป็นที่เราเรียกว่าแบบ base card เลยอันนี้เอาเมสรุ่นแรกของเมสซี่ Chrome มาให้ดู อย่างเงี้ยมันก็จะเป็นในส่วนของที่เราเรียกว่า base card คือไม่มีลายเซ็นไม่มีภาพไม่มีอะไรเลย แต่ว่ามันก็เป็นเหมือนเหมือนเป็นภาพนักเตะ ซึ่งถามว่า มีราคาไหมบางบางรุ่น ราคาสูงกว่าพวกลายเซ็นอีก บางใบเป็นหมื่นเป็นแสนก็มีมันแล้วแต่ว่ารุ่นอะไรยังไงนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยรายละเอียดมันเยอะเข้าใจว่าเดี๋ยวเราคงต้องมาเริ่มค่อยๆ อธิบายเล่าสู่กันฟังรวมไปถึงว่าเมื่อเราไล่ไปสักพักหนึ่งอ่ะเราคงเข้ามาพูดถึงว่าตอนนี้อันไหนน่าลงทุน อันไหนน่าเก็บอะไรอย่างเงี้ยซึ่งรายละเอียดมันเยอะอะครับผมเหมือนว่าหลายท่านที่สมมุติว่าเคยสะสมการ์ดอยู่แล้ว
ครับผม
รู้จักกับข้าพเจ้าอยู่แล้วเล่นกันอยู่แล้วอย่างเงี้ย พูดคุยกันประจำอยู่แล้ว เรามีกลุ่มของเราเรามี Facebook ของเราที่เราแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันแชร์แม้กระทั่ง
ครับ
trade การ์ดกันมีสถานที่ที่มาเจอกันมี meeting ประจำซึ่งอันเนี้ยมันก็เป็นสิ่งที่ช่วยกันแลกเปลี่ยนข้อมูล
นี่คือทั้งหมดของ อี พี นี้นะครับ ส่วน อี พี หน้าผมกับพี่ซุปจะมาพูดคุยอะไรเกี่ยวกับวงการฟุตบอลและของสะสม ยังไงอย่าลืมติดตามพวกเราด้วยนะครับ